สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโก๊ะบาตามเคยนะครับวันนี้ก็ มาโหลดต้นเหมือนเดิมครับผมพี่น้องไม่ได้โหลดหรอกพี่น้องพูดผิด มาหนีบต้นเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ลูกแตงกันครับว่าโตขนาดไหนแล้วมาชมกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ส่วนเฮาผมก็จะได้ตำแล้วพี่น้องดูครับโอ้โหจะได้ตำแล้วครับนี่โตแล้วพี่น้องลูกสวยมาก นี่ครับ นี่เมื่อวานนี้ไปถ่ายเฮาน้องครับวันนี้ถ่ายเฮาตัวเองครับใกล้จะได้ตำแล้วนี่ครับ นี่ครับเราก็มาหนีบกิ๊บขึ้นเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ผมก็จะอัปเดตไปแบบนี้เรื่อยๆพี่น้องนี่ครับ ก็จะทำแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ นี่ดูลูกนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ น้องกำลังโตครับใกล้จะได้เก็บแล้วพี่น้องนี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ